วันนี้มี มีอเล็กซี่ที่เล่นลางตายเมื่อวันเออเมื่อวันเสาร์แล้วก็น้องโฟกกินน้ำโค้กทุกวัน แล้วก็อีกคนนึงมาเป็นมาครั้งแรกเป็นยูนิคสมอนสเตอร์ ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลว้าย วู้ว้ายวู้ว่ะวู้ว่ะ
โอเค
โอเคเฮีย
โอเค
อันนี้คือลินต้องเข้าเลยไหม
เข้ามาเลย
มึงสร้างยัง
สร้างแล้ว
เห็นแล้ว เข้าละ
ด่าน control chapter หนึ่ง
เข้าละ
โอเค
ดัน
หวังว่าวันนี้เราจะไม่หลุดปรับพัดลมไว้สูงๆเลย นี่มึงเป็นใครเนี่ย เอาชิบหายแล้ว
อันนี้เล่น
กดเตะไม่ได้อะ ชิบหายแล้ว
เตะไหม
อ๋อ อ๋อ มัน มันครบห้าคนพอดีงั้นให้มันไปด้วยนี่หว่า โอเค เริ่มเลย มาลินเคยเล่น เคยเล่น Mimic ไหม
จะนอนหลับปะเนี่ย
เคยแต่ว่าเล่นไม่จบ สักสักสัก
เล่นไม่จบ คำเตือนเกมประกอบด้วยไฟและกระพริบและกระโดดโอ้ยเรียกเราไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ เราเลี้ยวเลี้ยวขวาไปอะโรงเรียน โรงเรียนหาอะไรไม่รู้นะครับ
ไม่รู้
ลาควินต้าอะไรเนี่ย เราไปทางนี้ปะ
เหมือนเคยเล่นอะ
เราไปทางทางนี้ก็ได้
เหมือนกูเคยเล่นอะแต่กูจำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกอะ แม่ง ไอ้โฟกยังไม่เดินตามมาเลย
เอาแล้วเพื่อนหาย
อ๋อ มันล็อก ต้องมีอะไรบางอย่างเพื่อปลดล็อกมันเขาผ่านมาตรงนี้ปะ อ๋อ มีบล็อกล่องหน
ไอ้โฟกไปไหนอะโฟก
นี่โฟกโฟกอยู่นิ่งอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวแล้วมารินอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ยอุ้ย เยอะ
อุ้ย
มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่วะ ต้องต้องเช็คที่ยิมเหรอ อืม เฮ้ย อะไรอะ กระเป๋าเปื้อนเลือด
ไปไหนกัน
แล้วควรแยกกันหรือเปล่าวะ
ไปไปด้วยกัน
เขามาแยกกันนี่คือส้นตีนมากนะ
กลัว
เฮ้ยโฟก
อุ้ยเหี้ย
โฟกอยู่ไหน
หน้าคนเหรอ
ไหนใช่เหรอ โฟกหายวะ ลินกินโฟกเข้าไปเหรอ
ไปนะ
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกันนะ
อยู่ข้างหลัง เมื่อกี้โฟก ไอ้โฟกมึงเปิดไมค์เถอะ โฟกมึง ไอ้โฟกมันหลุดหรือเปล่าวะ ไม่
ไม่เห็นมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
ห้องนี้เปล่า ห้องนี้
เราต้องการกุญแจวะ
กุญแจอะไรอีกวะน่าแต่โฟกมาหายจริงนะ
Fishman โฟกมึงอยู่ไหน โดนแม่ใช้เหรอ
มินห้องนี้เปิดได้
โฟกหายตัว ไหน
ไอ้มินเข้ายิม
ไหน แป๊บแป๊บแป๊บห้องไหนวะ
ห้องเนี้ย
ลินนะ เดี๋ยวลินมาตรงไอ้เนี่ยสนามบาส
ทุกคนอยู่ไหนกัน
ตรงเนี้ย บาส ห้องอะไร
อ๋อ
อ๋อ ไอ้โฟกอยู่ไหนวะ
แต่โฟกหาย
เอ้ยโฟกมันหายไปไหน
นี่มาแล้ว
ไหน ลินอ๋อมันโฟกไอ้โฟกโอ้ยไอ้โฟกเดินตรงเลยเหี้ย
มาข้างหลัง มันเปิดไม่ได้สองห้องเลย
โฟโฟกมาตรงนี้มาตรงข้างหลังโฟกกับลินอะ โฟกมันดีดที่อะไร เล็ก
ห้องนี้เปิดได้
ไหน
ไม่มี
อะไรเนี่ย แมว เฮ้ย มีแมงวันด้วย
หนูตาย
เป็นภาพเป็นภาพที่มีกลิ่น โฟกมันเป็นอะไรวะไอ้โฟกมันเป็นอะไรอะ เอาเอาเอา เอาเอา มันเป็นอะไรวะ so scary ปะ ไปหาถังขยะเหม็นๆต่อ แล้วใกล้เจอผียังไงอเล็กเท่าที่มึงจำความได้
ไม่รู้มันเป็นด่านสองหรือเปล่าด่านแรก
อืมอันนี้ด่านแรกเหรออ๋อต้องอ๋อนี่เหรอต้องเอากุญแจไปเปิดในโรงยิมปะ
มันมีมีสาม
basement คืออะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โหต้นนีออนเหรอ
ชั้นใต้ดินไง
เยี่ยรู้ได้ไง
เล่นในบาย
<laughs> ไม่ตลก
โอเค
เอ้า
แต่มึง
เฮ้ยลินลินเออ
แย่
เฮ้ยเฮ้ย เสียง ลิ้นเข้าไปลิ้นเข้าไปดิ ทำไม
ฮะเมื่อกี้มันห้องน้ำไม่ใช่
เอาเข้าไปดิ เข้าไปดิ
อุ้ย
ฮะ
ไม่มีอะไรเหรอ ไอ้โฟกมันเป็นอะไรวะ อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไร
เอาดูโดนขัง
เสียงที่อะไร เฮ้ย
เนี่ยค่ะ
เกลือ
เมื่อกี้มีเสียง เสียงเอฟเฟกต์มาเต็มระบบเลย โฟกดีดโฟกดีด
กลับอินบ้าง
อ๋อมหาวิทยาลัยวะ
ลงมา
โอ้เอาเดินทางต่อไปแล้วเหรอ นี่ไง เฮ้ยเดินเราเดินไปสุดทางปะไอ้ตรง ไอ้แดงๆตรงนั้นมันคืออะไร มันมีอะไรยืนรออยู่ปะวะ
ตบคนไง
เฮ้ยเฮ้ยลินลินลินใจเย็นลิน ลินใจเย็น อุ้ย ข้างหลังไม่มีอะไรนะ
อย่าเพิ่งได้เสีย
ลินแค่อยากจะถามว่าเขาเป็นไรป่ะ แบบ
ที่แน่ๆเขาไม่น่าจะเป็นมิตรกับมึงวะ
เขาโอเคไหม
เป็นมิตร
เขาอาจจะเศร้าไงเครียดช่วงนี้
รอด้วย แม่งหืม
นิดหน่อย
ยิ่งกว่าแมลงสาบเลย
เออ
ดีนะวันนี้ไม่มีแมลงสาบมาว้ายว้าย
เก็บสอง
ไอ้เหี้ย
จบแล้ว
เราเรากลับไปเล่นแบบมวยปะ
นี่แหละกาก
<laughs> เรากลับไปเล่นแบบมวยดีไหม
เออมินตรงเนี้ยมีผีกูจำได้มันเป็นของกด
มันจะมีผีวิ่งตามใช่ไหมตามสเต็ป
โมกเออโอ้
ไป
ก็ผ่านไปแล้ว
เราแยกกันเหรอ
เออ
อ๋อทางตันว่ะ
กูไม่ ลองข้างหลังแล้วมิน
อะไรนะอย่าอย่าอะฮะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ โอ้โหตัวเหี้ยเลยเนี่ย ลุงลุงเป็นไรเนี่ย มีคีย์ลุงคนนี้มันมีคีย์สามว่ะ
เฮ้ย
เอิ่มเอาลินแม่งทำไมเราอยู่สองคนวะ มาทางนี้แล้วกัน เราค่อยๆนะลิน เราต้องใจเย็นๆนะลิน
โอเค
เราค่อยๆแอบมองเราจะไปซ้ายหรือขวา
โอเค ขวา
ขวาใช่ไหมโอเค
ขวาและซ้ายดีไปขวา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 
โอเคอุ้ยไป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 วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปไอ้เหี้ย กูไม่เกี่ยว
ผีเกมนี้หน้าตาหน้าตาแบบว่า
โอ้ยไอ้อเล็กอเล็ก
ค่อนข้างน่ากลัวนะ ไม่น่ากลัว
ไปทางไหนอะว้าย
โดนไล่เต็มเลย
ดินอะ โอ้ย
ผีเกมนี้เป็นไง
แตกสามเลย
เฮ้ยไม่เห็นหน้ากลัวเลยผี
เฮ้ยมึงโซโล่เหรอคิดจะโซโล่เหรอ
นี่มินอยู่ข้างหลัง
อะไรอะไรข้างหลังอู้มันเพิ่งเดินกันไปตะกี้ ไม่รอกูเลย
มันให้หาอะไรวะ
เอ๊ะเสียงมัน เสียงมันใกล้ขึ้นเรื่อย
ว้าย นี่ไงเจอไอ้โฟกเลยไม่ไม่น่ากลัวเหรอไม่น่ากลัวเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
ลินวิ่งหนี
ด้วย
<laughs> ลิน speedrun อะไรน้องไม่น่ากลัวน้องเฮ้ย
อ่ะไปได้
ไม่น่ากลัวเหรอน้องเฮ้ยลินรอดมาได้ไงวะ
ไอ้มิน
ลินรอดมาได้ไงวะ
ลินเก่งไง
ตัวโหดระดับหมอลำ
หรือว่าลินมีเก้าชีวิต
เป็นแมวอะ โอ้
ไปด้วย
ไปกับอเล็กดีกว่า
ลินไปด้วย
ไปกับอเล็กดีกว่า ผมบอกตามตรงนะครับ ผมขวัญอ่อน
นี่กุญแจตรงตัวมั้ย
ผมผมขวัญอ่อนพอสมควร
เก็บกุญแจเก็บกุญแจ
นี่มันเพิ่งเจออ๋อโอเค
ขอพูดตามแล้วนะหาทางไม่เจอโดนหลอกโดนพอโดนหลอกมาห้ารอบอะ
เราโดนหลอกต้ม
แม่งเดินอย่างมั่วเลย
เสียงมันใกล้ขึ้นเรื่อย
ไม่รู้อะ
อุ้ย
ของเขาเจอทางไหนเขาก็เดินมา
Surprise, motherfucker.
ไอ้มินดูข้างหลังนี่หน่อย
อุ้ย hitbox มึงไกลเนาะ
ๆเฮียเฮีย
ไอ้เดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
chapter หนึ่งเองครับ
เขาเดินสวน
เฮ้ยแล้วนี่เราต้องแยกกันจริงๆเหรอ
chapter หนึ่งเอง
ไม่รู้อะ
chapter หนึ่ง chapter สามคุณจะรอดไหมเนี่ย
อะไร
เราต้องแยกกันแล้วป่ะลิน ไป
ต้องมาเก็บกุญแจแล้วไปหาประตูอะ
มันจำเป็นมันจำเป็น <laughs> มันจำเป็น <laughs> ไม่อยากเลย
พ่อลินไปด้วยได้ไหม
เฮ้ยมินเจอแล้ว
โอเคมา เจอแล้วเหรอเจอ key เหรอ
แต่มันแต่มันต้องหา key ต้องหา key
ตรงนี้ไม่มีนะไม่มีอะไรนะครับ ไปได้เหรอ
โอเคเขาโดนหลอกตายแล้วแล้วก็ลืมทางแล้ว
ไปได้ต่อลิน
ไอ้เหี้ยชิบหายทางตัน
พ่อเราไปด้วยกันโอเคปะ ห้ามทิ้งกัน
ได้เลย ถ้าเราถ้าเราทิ้งกันนะ
โป๊ะโป๊ะ
ถ้าเราทิ้งกันเราตายถ้าเราอยู่ด้วยกันนะเราตายหมด
ทิ้งกันขอให้แฟนแฟนแฟนคลับพ่อ อืม
ลินลินลิน
เฮียเสียงอะไร
วาย
โอเคอย่างน้อยพ่อไม่ได้ทิ้งลิน
เราควรเอาไงต่อดีวะ
ลินเดินแยกได้ลินเก่งมาก
ป่ะเราต้องแยกกันนะ
ลินเชื่อในฝีมือตัวเอง โอเค
ลิน
เฮ้ยแบบ
ลินไปขวานะเดี๋ยวพ่อไปขวาไปลินไปขวาเดี๋ยวพ่อไปขวาเก็บ
ได้
ไป
โอเคโอเคโอเคไป
ไป ฟันสวยคุณกินแมนบอกฟันสวยอุ้ย ไม่ ไม่ ไม่เอา ลิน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  ลิน
ลินอะไรเรียกทำไม
เราเราตรงไปเลยปะ
เรียกทำไม โอเค เราเราตามหลังเขาดีกว่า
อุ้ยโฟก โฟกตามโฟกเราตามโฟกด้วยเราตามโฟกด้วย
ตามโฟกตามโฟก
ไอ้โฟกรีบไปไหน
พ่อลินเริ่มเจ็บคอแล้วอะ พ่อหนูได้ยินมาจากทางนี้ โดนแน่
เอาแล้วไง
นี่
เอาไอ้เหี้ย
เอาแล้วไง เราไปกันโคตรไวเลย
จะไม่ผิด อันแบบนี้
เอ้า
ไม่ตรง
ทาง
เฮ้ย
นี้ต้องมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มาตรงกลาง มาตรงกลางต้องไปฝั่ง ไม่อันแป๊บนึง ผิด ผิดทางต้องเริ่มจากเส้นสอง เริ่มจาก
อ๋อตัวนี้เหรอโฟก
เลี้ยวขวา
โฟกแต่มันเพิ่งเดินผ่านตรงนั้นไปอะ
เห็น ผีไปนู่นละ วิ่งมา
สวยอะอุ้ยไอ้อเล็กเฮีย
มาฝั่ง มาฝั่งนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ ตรงนี้
เอาออกมาหมดเลย
เฮ้ยอันนี้เรามีทางตัน
ตรงนี้ แปลว่าต้องย้อนสอนกลับ ย้อนสอนกลับจะมีอีกทางอยู่เอ่ออยู่ตรงไหนวะ
โฟก โฟก
อะไร
เฮ้ยมีผีตรงเนี้ย
แมป แมปผีชิวๆมินไม่เห็นน่ากลัว
มึงชิวคนเดียว
มันมีทางยาวอยู่ไอ้โฟก ไอ้โฟกมันมีทางยาวอยู่อะ
อืมมันมัน
อุ้ยเหี้ย
เอ้ย
อันนี้เจอแล้วเหรอ
อ้าวอันนี้ห้องเริ่ม
นี่
ไม่ไม่ไม่นี่ห้อง
เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ห้องเริ่ม
เดินมาห้องเริ่มต้น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดินวนอย่างเทพอะ
ไม่เป็นไร
กลับมา กลับมาห้องเริ่มต้นได้
ไอ้วินมาเดี๋ยวกูพาไปตาม
ไม่ เขาไปเจอ เบลอ
โฟกไปอย่างลื่น ไปอย่างลื่นไปโผล่ไป ไปโผล่ด่านด่านแรกไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยไอ้นี่กูเจอผีสองรอบติดเลย
ไอ้ นี่กูจะวนอยู่อย่างนี้กับมันเหรอวะ มามาครบ ยกเว้นโฟก
ตอนนี้ทุกคนน่าจะเล่นอยู่ในบ้านนะเขาเล่นอยู่นอกบ้านมืดๆสนุกดิ
คนกับการ์ตูนนี่ตอบไม่ค่อยถูก
ผีผี ไอ้เหี้ยผี โอ้ยทำไมเหี้ย
โอ้ยเจอเลยหวัดดีพี่ชายฟังสวยดีนี่
อุ้ย ลินเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
ฟังสวยดีนี่พี่
ไปเลยไปเลยไปเลย วายเรียบร้อยครับผม
เอาไปขวามินเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ย่า
yeah
แต่ไม่มีกุญแจ
เอาชิบหาย
แต่นี่กุญแจ
เขาอยู่ตรงจุดเกิดอะ
อยู่ทางยาวอะ
ตอนตายอะ
ทางยาว
โฟโคตรโอ้ย
ทางยาวไหนก่อน
ว่า
โฟหน้าตามึงแปลกๆว่ะ
เดี๋ยวเขายืนรอถ้าตายพอพอตอนไหนเรียก เรียกเขา กินข้าวเหรอ
กินแซบเลย
เรียนธุรกิจ
เฮ้ยนี่มัน
ไอ้โฟกเดี๋ยวกูมาหา
นี่มัน นี่มัน
เดินทางเหรอ
เออ
อืม
เดี๋ยวโอ้ยเหี้ยผ่านแล้วที
โอ้ my god ผ่านผ่านด่านแรกแล้ว